ปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉานังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาสิกขาปะ
ยะวินาสายะปริตังสุธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติ
ตังพนันโต สัพเพกาเมจรูเปกิริสิกรตเตตันไทเทวิมาเน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อมลาปกาโตสามังวะพุทโธสุขโตวิโมโตมาลังสภาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะต
นะครับจากพระทหารปิ่นโตขึ้นอธิษฐาน อีกท่านหนึ่ง เป็นอธิษฐานประเคนพร้อมกันนะครับ ประเคนพร้อมกันครับ อธิษฐานเสร็จแล้วประเคนพร้อมกันนะครับ
ชยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตสัสสุเยสังพรหมจาริสุปตวานลพันตาเต อาตาคิเน
จากนี้น้องๆตำรวจนะครับคือ
ครับบันทึกภาพเป็นที่ระลึกนะครับ
จะเรียนนะครับ ม.ไหนคะ
ครับ
คุณพ่อไป เข้าเวรเหรอ
ครับตอนนี้ที่เป็น คุณธิดามาครบแล้วครับ
เรียนชั้นไหนคะ โอ้ยจะขึ้นป.1เลย
ครับก็เป็น ตำรวจเลยนะครับก็ตำรวจนะครับ1 พันโท อุดมพรสุวรรณ
โอเคครับ เรียนท่านปตทนะครับ คณะแม่บ้านนะครับแล้วก็เพื่อนข้าราชการตำรวจสภ.เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับวันนี้ก็ พิธีการตั้งแต่เช้านะครับจนถึง พิธี